ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ สำหรับเทคนิค Make Clipping Mask นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคเสริมเข้าไปในบทเรียนของเรา ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการวาดโดยตรง แต่ว่าเป็นเทคนิคที่อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานของเราได้ โอเค เทคนิคนี้มันคืออะไรแล้วก็ใช้งานยังไง ผมจะขอทำให้ดู เพราะว่าถ้าอธิบายไปอาจจะงงได้นะ ผมขอสร้าง polygon ขึ้นมานะครับ จาก Shape Tool ตรงนี้เนาะ Polygon Tool กด Shift แล้วก็ลาก เสร็จแล้วผมจะเอารูปเข้ามา มาที่ไฟล์ Paste แล้วก็เลือกหนึ่งรูปกด Paste รูปอะไรก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ ผมจะเอา Polygon ไว้ด้านบน คลิกขวา Arrange Bring to Front นะครับ เสร็จแล้ว เอา Polygon ทับรูปในส่วนที่เราต้องการที่จะมาร์กมัน แล้วก็เลือกทั้งสองชิ้นนะครับ แล้วก็กดคลิกขวา เลือก Make Clipping Mask นี่ จะเห็นว่าเทคนิคนี้จะเป็นการ crop รูปด้วย shape หรือว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาจาก Illustrator วิธีการแก้ ถ้าสมมุติเราเลือกลูกศรสีดำมันจะไปทั้งยวงนะ แต่ถ้าเลือกลูกศรสีขาวหรือว่า Direct Selection คลิกข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็คลิกตรงรูป เราสามารถขยับรูปได้ ย่อรูปได้เดี๋ยวผมลองกับเชฟวงกลม เดี๋ยวลองเอารูปมาอีกรูปหนึ่ง ทีนี้ผมจะเอาวงกลมไว้ด้านบนนะ Bring to front ให้มันเล็กกว่านี้นิดนึง เอาแบนๆเลยดีกว่า ผมไม่กดชิปนะ แล้วก็เลือกทั้งสองชิ้นนะครับ แล้วก็กด Mask นี่เราจะได้รูปภาพที่ถูก มาร์กโดยเชฟที่สร้างขึ้น ทีนี้วิธีการปลดล็อกหรือว่าคลายมาร์กนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเราอยากให้เอาอะไรไปมาร์กให้เอาของชิ้นนั้นวางไว้ด้านบนเสมอนะ ถ้าไว้ด้านล่างมันจะมาร์กไม่ได้นะครับ โอเค วิธีการปลดก็คือคลิกขวาเลือกที่รูปด้วยลูกศรสีดำ คลิกขวา เลือก release นี่นะครับ มันก็จะปลด ล็อกออกมา ไอ้นี่ก็จะเป็น shape ที่ ไม่มี fill ไม่มี stroke นะครับ อยู่ใน artwork ของเรา ต้องระวังด้วย เพราะบางทีมันติดไป คลิกขวา คลิกขวานะครับ เลือก release ประมาณนี้ครับ เทคนิค Make Clipping Mask เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ เราจะเอารูปมาใส่จอมือถือที่เราวาด เอารูปมาใส่ในกรอบรูปที่เราวาดอะไรก็ตามแต่ เราใช้เทคนิคนี้ หรือว่าเทคนิคที่สอนก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือว่าเทคนิคที่สอนก่อนหน้านี้ก็ได้ ก็คือการใช้งาน Draw Inside นะ โอเค ยังไงก็ทบทวนนะครับสำหรับ 2 บทเรียนนี้ ข้อแตกต่างมันคือการ crop แบบ make clipping เนี่ย มันเป็นการ crop โดยที่เอา รูปทรงไป crop รูปที่อยู่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าการ วาดด้วย Draw Inside เนี่ยมันคือการวาดข้างใน ผลลัพธ์มันอาจจะเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการมันไม่เหมือนกัน แล้วแต่งานที่เราจะใช้ แล้วแต่เทคนิคเนาะ